ก่อนจะออกเดินทางไกล นี่คือเรื่องราวของคุณ Crisda Rodriguez ผู้ซึ่งเป็นนักออกแบบแล้วก็เป็นนักเขียนชื่อดังระดับโลก และก็เสียชีวิตในวัยอายุเพียง สี่สิบ ปี มรดกที่เธอทิ้งไว้ให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือ สิบ คำสอนที่เป็นความจริงของชีวิตที่เธอประสบด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจการลงทุนเพื่อเกษียณอย่างมีความสุขด้วยนะครับ หนึ่ง ฉันมีรถที่แพงที่สุดในโลกในโรงรถของฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องย้ายไปนั่งรถเข็น สอง บ้านฉันขายเสื้อผ้าแบรนด์เนม รองเท้าของมีค่าทุกชนิด แต่ตอนนี้ตัวฉันห่อผ้าผืนเล็กที่โรงพยาบาลจัดหาให้ สาม ฉันมีเงินเต็มธนาคารเลย แต่ว่าณตอนนี้ฉันกลับไม่ได้ประโยชน์อะไรจากจำนวนเงินเหล่านี้เลย สี่ บ้านของฉันนั้นใหญ่โตราวกับปราสาท แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เตียงของโรงพยาบาล ห้า จากโรงแรมห้าดาว สู่โรงแรมห้าดาว ตอนนี้ฉันต้องใช้ชีวิตเพียงแค่ย้ายจากห้องรักษาห้องหนึ่งไปยังห้องรักษาอีกห้องหนึ่ง ห้องแลบห้องหนึ่งไปยังห้องแลบอีกห้องหนึ่ง หก ฉันเคยให้ลายเซ็นกับคนเป็นร้อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในใบบันทึกของแพทย์มีแต่ลายเซ็นของฉันเต็มไปหมดเลย เจ็ด ฉันมีช่างตัดผมเจ็ดคน แต่ว่าตอนนี้บนหัวของฉันไม่มีผมสักเส้นให้ตัดเลยแปด ฉันมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่จะพาฉันไปยังทุกสถานที่ที่ฉันต้องการได้ แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการคนสองคนที่จะหิ้วปีกฉันไปยังแค่หน้าประตูโรงพยาบาล เก้า ถึงอาหารจะเยอะจะแยะ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ฉันกินได้ก็มีเพียงแค่อาหารเล็กน้อยกับน้ำเกลือไม่กี่หยดตอนเย็น สิบ บ้านหลังนี้ รถคันนี้ เครื่องบินคันนี้ เฟอร์นิเจอร์คันนี้ ธนาคารนี้ ชื่อเสียงและชื่อเสียงมากเกินไป ไม่มีสักอย่างที่เข้ากับฉันเลย ไม่มีอะไรทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายได้เลย มันไม่มีอะไรจริงเลยนอกจากความตาย สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพ โปรดมอบความสุขให้กับฉัน เพื่อให้ครอบครัวของฉัน เพื่อทุกคนและเพื่อโลกใบนี้ แน่นอนครับว่าเวลามีคอนเทนต์แนวนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่แล้วแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพไม่ใช่เงิน แต่ว่าคำพูดนี้ครับมันเป็นคำพูดที่คนมีตังค์เท่านั้นแหละครับที่จะสามารถพูดได้ตราบใดก็ตามที่เราจำเป็นต้องกินต้องใช้ และเรายังมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ในชีวิตประจำวันอีกเยอะแยะมากมาย การทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองและก็ครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าผมคิดถูกก็คือหลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดเรามีนู่นมีนี่มีนั่นชีวิตเราน่าจะมีความสุข ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือพยายามหาความสุขเล็กน้อยในชีวิตประจำวันแบบวันต่อวัน หรือที่ผมคิดเอาเองว่ามันเรียกว่ามีความสุขไปวันๆฝึกทักษะเหล่านี้เอาไว้ก็น่าจะช่วยทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ อย่างน้อยในอนาคตเนี่ยเราจะมีเงินเยอะแยะมากมาย หรือว่าไม่มีเราจะรวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าวันนี้เราพยายามแฮปปี้กับชีวิตของเราได้ ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นชีวิตที่อย่างน้อยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วล่ะ อย่างน้อยวันนี้มันก็คุ้มค่าครับ